น้ำบ่อไทยเอาของน้ำบ่
ครับพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้กำลังตีข้าวครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดลานอยู่ข้างๆบ้านนะครับ เพิ่นก็ตีไปนะครับ ผู้แม่บ้านเพิ่นก็ตีข้าวสนุครับนี่ เอิ้นข้าวสนุของข้าวหยังยาย ตีข้าวสนุข้าวเฟียงฟ้อนตินี่
เอาธนุนั่นเนี่ยเพิ่นเอิ้นตะเกาโบราณเพิ่นเอิ้น
โอ้ แล้วนางแก๊บแกบเนาะ เอาสาดมาปูย่างดีเลย สิได้หลายเติบอยู่เด้นี่ อ๋อ อันนี้เพิ่นเอิ้นตีข้าวสนุครับนี่
200 กว่าแต่ว่านั่นคือ
ครับครับ
ก่อน
เอาข้าวมาเหมิดไปครับเนี่ยเอาขึ้นมาเหมิดไป เอาขึ้นมาเหมิดแล้ว ได้หลายเติบอยู่นี่
เดี๋ยวนั่น
ตั้งแต่ผมกล่องน้อยก็นี่ก็ยังได้30ถุงพุ่นเนาะ บ่ต้องสีดอก
มาเอาของผม
อืม
โอ้ย
<laughs>
ลูกทีเขาก็ไม่เอาถุงหนึ่งสองถุง
เออ
ไปเป็นพันสองพันตัวมัน
หมดแล้ว ข้าวมันแพง เอาตีเอาตีเรียนอยู่เนี่ย ตีมื้อละ3ยกก็มันสิพอ3มื้อหยังนี่ไหม
เป็นมา
เออนั่นแล้ว
ยายไว้
นั่นแล้ว ต้องหาคนอีกเด้อบัดนี่ เฮ็ดแบบนี้แหละพ่อใหญ่ดีแล้ว
เอาของเสีย
<laughs>
จะเป็นดีเขานี่ต่อ
โอ้ยดีดีดีเฮ็ดแบบในหลวงเพิ่นว่าเนี่ยเฮ็ดแบบพอเพียงนี่เนาะ
นี่ลูกหลานเฮ็ดบ่เป็นนี่
เฮ้ยบ่เป็นแล้ว เอารถมาไถเอาไถเอารถแล้ว เอารถสีเนาะ ไร่ละ600พุ่นเด้ซุมื้อนี่
700พุ่น
700
700พุ่นติ
700พุ่นเด้อรถเที่ยวนั่นน่ะ
พุ่นน่ะ อุ้มพร้อม
อุ้มพอ
กันว่าอุ้มพร้อม700ว่าติ
ท่าน
700
เฮาก็ต้องไม่ยากตากอีกเด้บัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้แข็งแรงอยู่เว้ยพ่อใหญ่นี่แหม เขาจังได๋มาหลอนดีแต่ตี3เทื่อมันก็หมดต้นนี่ เออตี8เทื่อก็พอ10เทื่อ อย่างหลาย10เทื่อ
ท่านกันสงสัย จักเจ็ดแปดเดือน ท่านบ่สงสัย
คันแบบบ่สงสัยนี่10เทื่อคันแบบสงสัยอยู่นี่8เทื่อ คุณ ของผมตี10เทื่อพุ่นเด้น ของผมตี10เทื่อพุ่นแล้ว <laughs> อันนี้ใส่ได้แล้วนี่ อันนี้เฟี้ยงฟอนครับเนี่ยเฟี้ยงฟอนเพิ่นเดี๋ยวพ่อเพิ่นตีแล้วเพิ่นก็สิไปเอาเคี่ยวมาปาดออกไปตีข้าวสนุนะครับนี่ไปตีข้าวสนุแบบคุณยายแล้วตีอยู่นี่แหละ <laughs>
เอาไปออกช่องเจ็ดปุ่นเนี่ยดิ
<laughs> อืม เดี๋ยว
เออยังโอ้ไอ้ดีเลย
<laughs>
นี่นักภาคมาไทย
พี่น้องบ้านเฮา เดี๋ยวนี้ก็ ผู้ลางคนผู้เพิ่นยากก็ใครแน่เนาะก็บ่ว่าหยังดอกแต่ว่าผู้ใดเพิ่นง่ายเพิ่นพอเฮ็ดได้อยู่ก็ เฮ็ดแบบสมัยเก่านี่ก็ดีอยู่คือกันเด้นี่
เคยมามันอยู่กับบ้านผมนี่ผม
ครับ เตียวพ่อใหญ่บ่ต้องไปหารถดอก
ว่า
หารถก็ต้องหาคนมาอีก
ประหยัดรายจ่ายน้ำอีกั
คร บครับครับครับ รับจ้างตะของเอา
แล้ว
รับจ้างตะของเอา
จ้างเพิ่นแล้วเขาจะไปหาอย่างนั้น
<laughs>
สู่เขาก็อดทนเราของ
ฟ้าวหลายก็ ฟ้าวเฮ็ดตะของแล้วแล้วก็ไปหารับจ้างกรุงเทพตอนนี้ก็รับจ้างบ่ได้ดอก
กันอะไรบ่ได้
น้ำท่วม
แต่ว่าคนอายุสัมพอไปเฮ็ดงานเอา
ครับแม่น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 
เขาบ่เอาแล้ว
เออนั่นแหละ
กิน แต่เบี้ยคนแก่ท่านแล้ว
เออ ได้เงินคนแก่ไปแล้วคุณพ่อ
ได้แล้ว
ได้แล้วติ
ได้แล้ว ได้มา
คุณพ่อหยังก่อนนี่ ฮะ
จันดาปฏิมณี
จันดาปฏิมณียบัญชาติหมู่ที่10ตำบลนนทาเท่านี้แหละเนาะนี่เนาะ เออเอา ดีดีดี มักไหมพ่อเฮ็ดแบบสมัยเก่า ส่งนี่ก็ว่ามันส่งตั้งแต่นั้นเด้เนี่ยส่งตั้งแต่ดำหน้าพุ่นเด้เนี่ยขาเหลืองๆนี่เนาะ
ส่งลุยน้ำลุยโคลน
แม่นแล้ว ประหยัดแบบนี้แหละบ้านเฮาดอกบ่ต้องใส่ดีปานใดก็ได้ดอกเนาะ
ว่านี่แหละเฮาว่าแม่ไปสังคมหยังเนาะ
แม่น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 
สังคมเฮาสุดทำหน้าเฮา
ชุดทำหน้าชุดแบบนี้แหละอันนี้ชุดแสดงว่า สองฝนแล้วที่ใดพุ่นนี่เนาะชุดขาเหลืองๆนี่
สองแล้วมันได้ขาดขา
<laughs> ขาดขาแล้ว
ตัวน้ำมาไป
<laughs> ลวดน้ำมาไปกิน
ขับรถไถเขาก็
เออ
ที่นี่เด้
เออ
รถไถก็ขับผู้เดียวอยู่นี่
รถไถครับผู้เดียวติ
ขับผู้เดียว
โอ้ครับครับครับ
ว่าลูกเขยก็อยู่กรุงเทพลูกเขยลูกสาว
เออ นี่แล้วนี่ แปดเทื่อ
เดียวติ
ยิ้ม สมัยเก่านี่เฮ็ดล้านเนาะเฮ็ดล้านเอาขี้งัวขี้ควายมาท่าเนาะนี่เนาะ
ท่าเนี่ย
แต่ว่าซุมื้อนี่งัวควายก็บ่ค่อยมีเนาะ
นี่
บ่ค่อยมี
เพราะว่า เป็นนี่ก็บ่เห็น
มันมีก็บ่เฮ็ด
คนมาง่าย
ขี้เดียดว่าติ <laughs> คนว่าไง <laughs> ตะกี้
แล้วพอแต่แม่เฮาเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเพิ่นเสียล้านแหละเนาะ
ด้านเด้ เวลา
เสียล้าน
ด้านเกิดหญ้าพุ่นเด้
เออเสียล้านบัดที่นี่ก็ เอาไปเสียไว้กลางไร่เนาะบางเทื่อลูกเขาต้นเขามันเกิด
เกิดขึ้นดีขึ้นแล้ว
เออนั่นแหละ ซุมื้อนี่ก็สำบายมันมีผ้าพลาสติกผ้าหยังก็ดีดีไปอีกแบบเนาะ
แต่ว่า คนโบราณบัด ถ้าพอถ้าแม่เป็นว่าเป็นท่านได้ลูก
ครับ
หน้าหมองใดหามากองหมองเดียวมัด
เออ
มันสิตายบัดนี้
<laughs> พ่อใหญ่ผมมาตะกี้อยู่บ้านสำราญนั่นแล้วพายเฮ็ดคือกันตัวนา70ไร่แล้วไปเฮ็ดร้านไว้หม่องเดียวไหม
ร้านหมองเดียวแล้วนะโคกหน้าเทิงหน้าห่วยนะเรื่องเอาไปใช้มัดหมองเดียว
เฮ้ยเขา ยาวตั้งเป็น10กว่าเมตรพุ่นเด้
นี่แล้ว
ทั้งสูง พุ่นน่ะเกือบเป็น ทอเสาไฟพุ่นแล้วน่ะ
นี่แล้ว
พุ่นล่ะ เออ เกือบเป็นทอเสาไฟน่ะ <laughs> เออ เวลาคันมันสูงหลายก็เอาไม้คันหลาวยืนกันได้เนาะแม่เนาะ
ไม่ขอเจ้าลูก
เออ
พอตีเขา
ยืนเอาแหละ
คนนี่คุ้มเขามันใหญ่แม่นบ่ล่ะ
เออ
ใช่ไม่ขอดึงฟอนขึ้นมา
พุ่นแล้ว
ฟอนขึ้นมา
เฮ็ดตีนสร้างแล้วเฮ็ดตีนสร้าง
โอ้ ยตีสร้าง
โอ้ยแต่ว่าเวลาตีเนี่ยตีนสร้างบ่อยากตีดอกมันหยาบ
ยา
<laughs> มันซุ่ม <laughs> มันอยู่ต่ำเนาะ
มาจาก
เออเอ้ย
ได้
ตีนสร้างบ่ค่อยดี
ค่อย
ตีนสร้างบางเทื่อตีนสร้างมันพังห่วยตัวบางปีไหม
แต่ว่าเขา
เพิ่นเฮ็ดบ่ดี
น้องแกนขอรอที่ทาง้
เอ ย
เก็บตัวโดนเนาะ
เฮ็ดโดนตัวโดน
จนมา
เดือน3เดือน4ผลเพิ่นยังแล้วเด้นี่เนาะ
เปี้ยงงอกเนาะ
ย่านวาวเล่นถากันอยู่หั่นแหละ
บานนี้ย่ามเพิ่นสิตีสิหยังเพิ่นก็โปงอย่างเรียบร้อย
เออ ขึ้นโป่งลงเลี้ยงคือเพิ่นว่าเนาะ
โปงลงเลี้ยงแล้ว
พ่อใหญ่โป่งบ่นี่
สมัยนี้ลูก สมัยนี้ เขาก็เบ้าตาปาก
<laughs> เว้าเอาเว้าเอาเว้าเอาก็บ่เป็นหยังดอก
ผู้ใหญ่ผู้โตโลบัดนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นดินขึ้นหญ้าไปจักว่าที่
เออพุ่นแล้วเนาะ
ถ้าฝนไปมันสิแล้วจะรู้แม่นว่า
<laughs> แม่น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  นี่เดียว
ไปหาที่เปียกมาเฮ็ดที่หยังอยู่นี่ หน้ามันวนเนาะ
เวลามันด่วนเลย
สักปานนั้นเขาก็ยังบ่มัดอยู่ไปหดมาใส่สีเลยเพิ่นว่า
<laughs>
เขียวๆอยู่หอบ
เฮ้ย
มาเลย
หอบมาหอบมา
หอบมาหอบมา
ทิมมาโลดสูติ
กูเอาถุงสิ อยากเหี่ยว
เออ อัน ไม่ยังล่ะ พอสีแล้วพอสีแล้วว่าท่านได้เอาขึ้นเหล้าซ้ำเด้
บัว
เออ
ไปเลยแล้ว
เอาไปเลยแล้วขายพร้อม ขายข้าวโซดไปวัดติ
แล้วเลยเด้
แต่ละตนเข่าได้หน่อยเนาะ
โอ้ยครับอี
เฮ็ดยังยาก
แต่ว่ามันจังไดล่ะลูก มันเนาะ
ตามสมัย
เขาก็มีประเทศก็มีแม่นบ่
สมัยกับสมัยโพด
จังได จังจำนำ กินกระบอกทะเบียนมา
ครับ
ต้องดีเนาะ
ขึ้นทะเบียนเออ
นั่นแหละมันเป็นไป
ไปขึ้นทะเบียนจำนำเปิดว่าติ แต่ว่าใส่ก็ใส่หลายด้วยเนาะพ่อใหญ่สมือนี่ก็ได้ มันเป็นน้ำใส่นี่แหล้วมันหัวสูงเนาะ
แม่ พ่อแม่น้อยกินหอย
อยู่บ้านนอกอยู่กรุงเทพก็ คือกัน ค่าใช้จ่ายคือกัน
คือกันหมด
อยู่กรุงเทพกินหยังอยู่บ้านนอกก็กินอันนั้นวะ